สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 เมษายนนะคะ วันส่งท้ายเดือนเมษายนนะ เดือนร้อนๆกำลังจะหมดไป เตรียมจะเข้าหน้าฝนหรือเปล่าไม่รู้เพราะฝนตกทุกวันเลยตอนนี้ แต่เมื่อเช้าไปปล่อยกบมา 5 ตัวเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญเอาไว้อย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญด้วย แล้วก็ได้ใส่บาตรพระนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะรวยส่งท้ายเดือนเมษายนด้วยเลขอะไรกันนะคะ เรามาดูกัน เลย วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภนะคะ ขอให้ผู้คนที่เกิดวันอาทิตย์ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว ให้ซื้ออายุตอนท่านเสียชีวิตและใส่ศูนย์ไว้ข้างหน้านะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน จันทร์กับศุกร์ย้ำนะคะ จันทร์กับศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะนะ จันทร์กับศุกร์ ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีเงินฝากหรือเงินใช้จ่ายเข้าออกเยอะที่สุด ซื้อ2ตัวท้ายวันนี้เฮง เลขสมุดบัญชีนะ ไม่เอาเลข ATM เลขสมุดบัญชีก็คือเลขบัญชีนั่นแหละ2ตัวท้ายนะคะวันอังคาร ส่วนคนวันพุธให้ซื้อเลขการทำบุญวันนี้การทำบุญทำทานจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮงความรวยกับคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิด วันพฤหัสนะคะ ได้พระรามแผงสอนหมายถึงจะทำจะหยิบจะจับอะไรในวันนี้จะประสบความสำเร็จ และเลขที่ต้องซื้อคือเลขการเดินทางการท่องเที่ยวเลขยานพาหนะเฮงนะคะ วันศุกร์นะคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากตัวเองนะ ย้ำเลขสมุดบัญชีเงินฝากตัวเอง ที่มีเงินเข้าออกเหมือนกับคน วันอังคารนะคะ เลขสมุดบัญชีเงินฝาก2ตัวท้าย เห็นไหมไพ่พอได้แต่มันไม่เยอะนะ ห้ามโลภนะวันเสาร์อะวันเสาร์ห้ามโลภนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ